สวัสดีพี่มาร์คด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่มาร์คค่ะ ซื้อรถกับทางน้องแจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งจิ้มเฉยๆ อยากรู้อะไรเขาส่งมาให้หมด ไม่ต้องทำอะไรเลย สบายมาก
มันเหมือนมันเหมือนเด็กยังไงคะพี่
ดี เออผมถาม อันนี้ต้องแต่งไงบ้างเขาส่งเล็บมาให้หมดเลยตึ๊ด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 พี่จิ้มอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยอย่าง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 หน้าเนี่ย ผมก็จิ้มเลยเอาหน้านี้เอาเหมือนอันนี้เอาเล็บอย่างนี้เหมือนกันเป๊ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ครับ
ก็เหมือนมีมีคุณแม่คอยป้อนข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเหมือนเหมือนน้องชายดูแลพี่
อ๋อ
<laughs> เหมือน feel ครอบครัว feel ครอบครัว
ครับ
เราลงรูปไปเขาบอกมึงพี่น้องกันปะเนี่ย <laughs> เหมือนเป๊ะเลย
เออ เมื่อเช้านี้บอกเหมือนกันว่า พี่ถ้าลูกค้ามาเนี่ยเหมือนผมเลยก็เลย
หน้าตาเหมือนผมเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
ก็เลยงงอ๋อสงสัยอ๋อแสแสดงว่า เราเป็นคนซื้อรถลูกพี่ๆเขาเป็นเซลล์ใช่ไหม
ครับ
ตัวรถเป็นไงบ้างคะพี่วันนี้
ก็ ก็พับใจครับตอนคือตอนแรกก็บอกน้องแจ็คไว้ว่าเราเราเล็ง Raptor ไว้คือเราอยากได้คืออยากได้มาก คือทำงานเกี่ยวกับที่ต้องใช้รถกระบะ แต่ทีเนี้ยไปไปมามาปุ๊บหลังๆนี้จะเป็นกิจกรรมตีกอล์ฟมากกว่า มันจะเหมาะกับการพับเบาะคือเราพับเบาะแล้ววางของได้อะไรได้อยู่ คือถุงกอล์ฟเราอยู่ภายใน แล้วอุปกรณ์หลังๆเนี่ย ของเราเก็บไว้ภายในรถเยอะเราก็เอาเป็นแบบปิดปิดแล้วกัน เอาที่เป็นเป็นเป็นแนวห้าประตูแทนแทนที่จะใช้สี่ประตู
ครับ
อ๋อ
ก็เลยอ่ารู้สึกว่าตอบตอบโจทย์
ค่ะ
ครับ
อ๋อ เพราะว่าถุงก๊อฟมันก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยแล้วยาวด้วย
ใช่ครับถุง ถุงกอล์ฟใหญ่ยาว แปลกแปลกๆนะพี่
เราเราส่งอะไรให้กันใช่ไหมแล้วที่สำคัญเลยไม่ใช่แค่ตัวรถที่ไว้อุปกรณ์อ่า
อ่า
ขนอุปกรณ์ตีกอล์ฟอย่างเดียว
ครับใช่
แต่งด้วยทำไมใช้เป็นชุดแต่งจากน้าแจ่ม
ก็ บอก บอกน้องบอกน้องแจ็คคือน้าแจมอยู่หน้าบ้านคิดคิดไว้ในใจแล้วว่า วันหนึ่งกูมีรถกูต้องไป
ครับ
อะไรก็ได้ เอออะไรก็ได้ แต่รถก่อนหน้านี้มันไม่เหมาะกับการแต่งไง
ครับ
อันนี้อ่ะมันพอใส่ได้ก็ใส่หน่อย แต่ทีนี้น้องแจ็คบอกว่าต้องแต่งนี่เปลี่ยนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กอ่ะโอเคเดี๋ยวเอาเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนแค่นั้นแหละพอแล้วเราตั้งงบไว้อ่ะแสนหนึ่งโอเคจบ
ครับ
ทีนี้ดูไปดูมาเฮ้ยแจ็คพี่ว่าพี่จะไปสุดว่ะ <laughs>
มันมันเดี๋ยวมันไม่สุด
ทะลุกราฟทะลุกราฟทะลุกราฟครับ
ทะลุกราฟ
แต่นัดแจมนี่ฝีมืออยู่แล้ว
ครับ
ยังยังไงก็สุด
ครับ
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์ฟอร์ดในการใช้งาน
คือก็บอกบอกตามตรงว่าเราอยากลอง
ครับ
เพราะว่าเราที่บ้านไม่ไม่เคยมีฟอร์ดเลย
ครับ
จะเป็นอีกอีกยี่ห้อหนึ่งคือทางคือทางบ้านเลย
ครับ
ก็คือเราก็อยากลองแหละแล้วบวกกับการแต่งดูดูดิแต่งออกมาแม่งสวยเออ
ครับ ครับ
ก็ก็จัดก็ลองจัดไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วการบริการภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะ
ดีครับที่ที่นี่ดีมากแนะคือแนะนำเลย
ครับ
แนะนำน้องแจ็คเลย
ครับขอบคุณครับครับ
ครับครับครับ คือคือแนะนำครับ
เพราะว่าคุณแม่เป็นไงบ้างคะนี่เพราะว่าทั้งครอบครัวก็สามารถมารับรถในวันนี้ได้ แล้วก็สามารถเข้าไปนั่งในศูนย์บริการได้คุณพี่ไปมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับก็มากับเอ่อพี่สาวและคุณแม่เขาก็ไปนั่งในห้องรับรองเราเราก็คุยกันเรื่องระบบกันเราก็มาคุยเอกสารคุยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ไม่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 คือไม่รู้สึกว่า เวสไทม์อ่ะอ่าก็มารับรองแทน
ค่ะ
ครับ
อยากให้ทางพี่มาร์กอะค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถหรือว่าอยากจะได้แบบนี้ นิดนึง
ก็ ก็เนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีครับ ไม่ต้องคิดเยอะมามาจองก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียด ไฟแนนซ์ยังไม่ผ่านเลยแม่งชุดแต่งครบครบแล้วอ่ะ
ครับ
เออน่ารักมากค่ะ
<laughs> ก็ให้น้องแจ็คฝากเบอร์ไว้แล้วกัน
ได้ครับก็ฝากถึงลูกค้านะครับ
ได้เลยค่ะ
ที่สนใจออกรถฟอร์ดแต่งหล่อๆ แบบคันนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง นะครับ โทรกันมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มาร์คมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มาร์ค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ